นะฮะก่อนก่อนจะกลับก็ จูบหอม หลักกิโลจอมปลวกให้โชคนะฮะเพราะแกเชื่อว่าเป็นลูกสาวแกนะฮะ ก็แกก็ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เขายังไม่ได้
สนับสนุนทุกแผงมีเทคนิคในการซื้อลอตเตอรี่ไหม
ฮะ อะไรนะ
ต้องบอกว่าซื้อแล้วไม่อยากถูก
โอ้โหก็อยากถูกอยู่จะได้เอาเอาอะไรอ่ะหมอลำซิ่งเหรอชอบไหม
อ๋อหมอลำซิ่ง
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
อ่า
จำฉันไว้นะฉันหัวขาว
เนี่ยนะดูนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่หกจะจัดงานวันที่หกกันยานี้
มาไม่ได้หาคนหาคนขับรถไม่ได้
วันที่หกกันยานี้จะจัดงานนะฮะจัดงานใหญ่มอบทุน
อยากจะมาอยู่แต่ว่าหาคนขับรถไม่ได้ครับ
แต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
มาแน่นอน
เอาเป็นว่า
เหมารถตู้มาเลย
ตอนนี้ซื้ออะไรบ้างครับรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวโชว์กันก่อนครับเดี๋ยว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 เวลาถูกโอ้ยไม่ได้ซื้อ
โอ้เยอะเยอะมาก เออฮะฮะจดไว้อยู่เนี่ยเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวดูเป็นหลักฐานนะรางวัลที่หนึ่งนะเยอะมากครับจะเห็นเจ็ดแปดแล้วมีเลขคุณละไหมโอ้ยมีแปดเก้าเก้าแปดมีหกห้าด้วย
นี่ มีจ้ะมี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 เนี่ยมีกี่ใบหนูมีกี่ใบดูดิ
มีหกแปดด้วย อ๋อสามพันหกนะฮะ
โอ้ยสามพันหกตายหาแล้ว หมด ไม่มีตังค์จ่ายเดี๋ยวไม่มีเงินเต็ม
สาม สามพันหกนะฮะไหนดูนะฮะสามพันหกมาเหมานะฮะ
เมื่อวานนี้ก็เมื่อวานก็ไปส่ง
เดี๋ยวมาดูว่าสามพันหก หลังจากหวยออกจะกลายเป็นเศษกระดาษหรือจะเอาไปเบิกเงินได้นะฮะมันมีสองอย่าง
แกสั่งมาแกไม่ทิ้งนะ
ฮะ
แกไม่ทิ้ง เบิกได้ใช่ไหม
ไม่ทิ้งเดี๋ยวมาส่งให้โจ้โจ้ไปห่อเป็นอ่าดอกไม้สวรรค์ต่อ
ที่บ้านใส่กระเป๋า
ฮะ
เอาไว้ทำเหรียญโปรยทานก็ได้ค่ะแม่
โอ้ อ๋อ
ไปห่อเหรียญ
เอาไว้ทำเป็นดอกไม้จันทร์
ใช่
อ๋อ
ที่บ้านใส่กระเป๋า
นี่ฮะเดี๋ยวมีลุ้นนะเลขสวยๆทั้งนั้นซื้อแล้วไม่ถูกก็อย่าไปเสีย มาไกลจากพัทยาใช่ไหมฮะ อ๋อโคราชครับมาจากโคราชเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของด้านหน้านะครับเป็นส่วนของด้านหน้าคุณละเขาบอกว่าเขาเห็นตรงนี้นะฮะเห็นตรงนี้เป็นเลข หกแปดนะครับเขาก็บอกว่างวดเนี้ย เขาให้เลขเดียวคือหกแปดส่วนจะออกหกแปดหรือไม่อย่างไรก็สุดแท้แต่วาสนานะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกอะไรหวยออกวันที่หนึ่งกันยาครับเราลุ้นพร้อมๆกันในเวลาสิบหกนาฬิกานะครับ เนี่ย หลายคนก็ฝากครับโจ้มาเนี่ยให้ถ่ายที่ บริเวณจอมปลวกให้แบบชัดๆหน่อยนะฮะเอาเป็นว่าผมถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองแสดงความคิดเห็นมานะฮะใครเห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์กันมานะฮะ ซื้อกี่ใบนะฮะ
สองใบค่ะ
สองใบไหนดูดิ หาได้จริงๆด้วย จะลุ้นลุ้นรางวัลที่หนึ่งหรือลุ้นเลขล่างครับเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหลุ้นลุ้นสูงเกินไปแล้วเนี่ย ผมผมเนี่ยลุ้นแค่เลขล่างพอครับ เก้าเจ็ดเนี่ยผมลุ้นล่างอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็เก้าเจ็ดกับเจ็ดสองนะที่ลุ้นให้ได้ลุ้นล่างกันกับเจ็ดหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันมีสามตัวนะ เก้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนะฮะก็เป็นแนวทางนะครับเป็นเลขของน้องวายุนะฮะวายุมหาเฮงครับ ก็มาตามความเชื่อนะฮะแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วเลขอะไรชูหน่อยฮะ เดี๋ยวดูที่ไปที่มา ก็ซื้อศูนย์แปดซื้อแปดหก ซื้อหนึ่งเก้าซื้อศูนย์สาม ซื้อกี่ใบครับเนี่ย สวยนะซื้อหลายใบมาก
ติ้งติ้งไอเมียนเลยนี่
ซื้อคือ
ซื้อให้รวยเลย
คือหวังหวังหวัง
หวัง
หวังหวังรางวัลที่เท่าไหร่
หวัง วันที่หนึ่ง
โอ้หวังรางวัลที่หนึ่งเลยก็ขอให้ได้ขอให้เฮงขอให้หมานะฮะ เนี่ยคนขายลอตเตอรี่ก็นะฮะเป็นธรรมชาตินะคนขายก็อยากขายคนซื้อก็อุ้ยจะเหลือเงินไหมเนี่ยจะเหลือเงินไหมเนี่ย
ยายนี่เลขกลับยายแปดศูนย์เลขกลับ
ซื้อก็อยาก
ชุดเดียวเองยายอันนี้เลขกลับชุดเลขนี้
อ๋อมีเลขกลับทุกอย่างนะโอ้เนี่ยบรรยากาศของการซื้อขาย
ชุดเดียวยาย
จ้ามันมันเฮงๆจ้ะ
คือเขามาเนาะแล้วเขาก็เห็นตัวเลขเขาก็ซื้อลอตเตอรี่ตามเลขต่างๆเหล่านี้
ขอถูกรางวัลนะคะ
เอาเป็นว่าเก็บไว้เติมน้ำมันกลับบ้านด้วยนะแม่นะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ขอสักเพลงก่อนจะถูกรางวัลที่หนึ่งฮะขอสักเพลงครับ
เพลงชาตินะสิ
เอาสักเพลงครับ ขอสักขอสักเพลงครับ
ได้โอ้โหร้องเพลงไม่เป็นร้องเพลงไม่เป็น
เอาร้องเพลงไม่เป็นยิ้มก็ยังดีฮะยิ้มรับโชคที่ศาลนางฟ้าฮะคนนี้แหละฮะเดี๋ยวจะมาถูกรางวัลที่หนึ่งฮะ
คนนี้แหละเดี๋ยวจะเอาอ่าหมอลำซิ่งมา
อ่าฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแน่นอน
วันนี้หมดไปกี่บาทแล้วครับลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลหลายพันนะฮะ
โอ้ยหลายพัน เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้
อ๋อเนี่ยนะตอนนี้ถ่ายรูปไปก่อนเลยนะฮะถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานเนี่ย
เอาสวยๆนะ อย่าเอาหัวขาวนะ
ไอ้คนนี้ฉลาดครับถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานครับ เวลาถูกรางวัลที่หนึ่งให้ทิปเขาเท่าไหร่ครับ
จะจะเอากี่แสน
เออจะเอากี่เอาไปอยู่ไปอยู่ใกล้ๆกันไปอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวไปเป็นหลักฐาน
ได้สิบสองล้านน่ะ เออสิบสองล้านน่ะได้สิบสองล้านอ่ะไหนคนไหน
สิบสองล้านจะให้กี่แสน
ไหนอันไหนให้เมื่อกี้อ่ะ เออนี่มานี่
ไหนไหนดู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 
นี่
อ๋อเจ็ดสองเจ็ดอ๋อเลขหามด้วยหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เลขสวย
ถูเราให้คนนี้นะ
มันจะออกสี่สองหก
ให้คนนี้แหละเนี่ยจำฉันไว้นะถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งฉันเอารถตู้มาฉันไม่เอารถคันเล็กมาหรอก
อ่า ครับผม
หมดตังค์เดี๋ยวไม่มีเงินเติมน้ำมัน
หมดตังค์แล้วนะฮะหมดตังค์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปเบิกที่กองฉลากเดี๋ยวมาซื้อใหม่นะฮะ ขอบคุณคร
เยอะเลยขอบคุณค่ะ
ับ หลงยังไงฮะ
แม่เขาลงแม่ประมาณสองปีแล้วค่ะ
หลงสองปี
จะหาแม่ไม่เจอ
หลงยังไงฮะแม่
ก็ที่แรกเข้าไปกับรถแม่เลยพอไปถึงกรุงเทพพอลงไปซื้อขนมก็เลยหาหาแม่ไม่เจอ
อืม
พอขับรถกับแม่ออกไปก่อนทีนี้ลูกก็
ครับ
ขึ้นไม่ได้ก็หลงทีนี้ก็บอกว่าเขามาอยู่ในจอมปลวกนี่แหละใครมากราบไหว้จะได้เจอแม่เขาทีนี้ก็ดูในโทรศัพท์นี่แหละเห็นฉันก็ร้องตลอดเลยฉันไม่มีอย่าง
ครับ อืม ครับ
นอนก็ไม่หลับอะไรก็ไม่หลับอยากมาพอดีบอก พ่อพาฉันไปดูจอมปลวกนั้นหน่อยสิวันนี้
วันนี้มาดูแล้วรู้สึก เป็นยังไงบ้างความรู้สึกในใจลึกๆเนี่ย
ความรู้สึกในใจว่าสวยมากลูกสาว
อืม
ผมสวย มาดูกอดลูกสาวหอมลูกสาวจนเมื่อกี้ บัดนี้
ก็เดินทางมาจากกรุงเทพใช่ไหม อ๋อเดินจากโทษ เนี่ยฮะตอนนี้คนก็ ไปรุมถ่ายกันที่ป้ายศาลนางฟ้านะด้านซ้าย ที่เขาบอกว่ามีตัวเลขอยู่ นะ หลายคนเห็นไปแล้วสามตัวตรงๆก็มีหลายๆคนก็ชี้มาที่หลักกิโลนะต่างคนก็เห็นเลข ที่หลักกิโลกันแล้วนะแต่ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าเลขหลักกิโลมีมีแค่นี้จริงๆนะ เนี่ยไปแยกทางหลวง สองสองหกระยะทางแปดกิโลครับตรงนี้หลักกิโลเมตรที่แปดนะฮะหลักกิโลเมตรที่แปดครับและไปบ้านอะไรเนี่ย ไปบ้านคาราแมะครับระยะทางเจ็ดกิโลครับเลขมีแค่นี้จริงๆครับ ออกแล้วออกอีกตีลังกาสลับหัวสลับหางออกแล้วออกอีกครับ งวดนี้จะออกอีกหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันครับ เวลา สิบหกนาฬิกา วันที่หนึ่งกันยาครับหวยจ่ออะไรไม่มีใครรู้ครับ รู้ต่อเมื่อกองสลากออกผลรางวัลครับ เนี่ยฮะนอกจากมาทำบุญมาขอเลข แล้วนะครับก็ยังนำเสื้อผ้ามาบริจาคมาแบ่งปันนะให้กับชาวบ้านที่นี่ได้ใส่กันเป็นการประหยัดสตุ้งสตังค์ครับ ข้าวปลาปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้เสื้อได้ผ้าไปใส่เนาะแบ่งปันกันครับ วันนี้ใครมาใครจะมาขอโชคขอลาภก็ถือนู่นนี่นั่นมาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับก็ถือว่าสังคมแห่งการแบ่งปันครับช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะฮะ เดินทางจากโคราชชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อจีละหอพักจิลาพร
หอพักจิราพรนะฮะอยู่โคราช
มาบมะค่า
อ๋อบ้านมะค่า
ใช่มาบมะค่าตรงพัดสวนพระเทพอ่ะ
อ๋อเคยไปครับ
เคยไปใช่ไหม
เคยไปครับ
เชิญวันหลังเชิญหน่อยนะที่บ้าน
ได้ครับได้ครับ
ไปดูลูกกบเลี้ยงฟาร์มมีฟาร์มกบด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ ก็งวดหนึ่งนี่สนับสนุนหรือว่าซื้อลอตเตอรี่เยอะไหมครับคุณแม่
โอ้ยหวยใต้ดินอีกต่างหาก
เอาเอาหวยใต้ดินอย่าไปพูดเดี๋ยวตำรวจไปจับ
โอ้ยไม่จะมาเอาเงินบาปบาปบาป ช่วยรัฐบาล
ช่วยรัฐบาล
เดือนละสี่หมื่น
ซื้อลอตเตอรี่หมดประมาณสี่หมื่น
เดือนละสี่หมื่น
แล้วถูกบ้างไหมคะ
ถูกค่ะนิดหน่อย
ถูกเคยเกิดมาในชีวิตเคยถูกรางวัลที่สองไหมคะ
ไม่เคยรางวัลที่สามก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยถูกสองตัวเคย
เคยถูกรางวัลที่สามไหมคะ รางวัลที่สี่ รางวัลที่ห้า งวดนี้
ไม่เคย
งวดนี้ขอพรกับนางฟ้าดีๆ
โอ้ยขออยู่แล้วเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่งจะเอาหมอลำมาตัวเองจะมาลำด้วยเพราะเป็นคนชอบลำ
เชิบเชิบ อ๋อเชิบเชิบ อ๋อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะถวายหมอลำชุดใหญ่
เป็นคนชอบอาตายหาเลยไม่มีมีจังใจทำไงอ่ะ
เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยไหมครับคุณแม่
เอาเลยสบายเลยเอ้ยกระเป๋าตังค์ไว้ไหนวะ
รางวัลที่หนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวหาเจอฮะ
อยู่แถวนี้
ใจเย็นๆครับใจร่มๆวันนี้แผงลอตเตอรี่ไหนโชคดีจังซื้อแผงเดียวเลยใช่ไหม
ใจล้มล่ม ไม่ไม่ไม่ช่วยกัน
อ๋อกระจายกัน
โอ้อยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยไม่มีเงินเติมน้ำมันรถทำไงเนี่ย
อ๋ออันนี้ฮะเป็น เป็นสิ่งที่แบบ infinity มากนะฮะนางฟ้าช่วยทั้งคนขายช่วยทั้งคนซื้อ
ช่วยหมด
งวดที่แล้วแผงตรงนี้แหละ ผมมาสัมภาษณ์วันนั้นบอกว่าอะไรนะเจ็ดสามสามใช่ไหมคนก็ไปซื้อเจ็ดสามสามตามก็โดนกันเยอะ
เลย
ถูกกันเยอะเลขท้าย
ไปไม่มีเงินเติมน้ำมันรถกลับบ้านเด้อเท่าไหร่นะ
สามพันหกค่ะ
ก็เอาลอตเตอรี่ไปจ่ายแทนค่าน้ำมันก็ได้นะฮะ
เออ
เพราะว่าหวยยังไม่ออกยังมีราคาอยู่
ค่
นี่ฮะเงินสดๆนะฮะ
หกใช่ไหม
เศรษฐกิจสะพัดครับ แบงค์ห้าร้อยนะฮะ ช่วยรัฐบาลนะ
ไปเบิกมาแต่แบงค์ห้าร้อยไม่อยากได้แบงค์พันกลัวปลอม
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ถูกรางวัลนะ
ขอบคุณ
จ้า
คะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
ดูไว้นะ หัวขาวในอำเภอเมืองมาบมะค่าน่ะมีฉันคนเดียว
คุณพี่อะไรคะคุณพี่อะไร
ชื่อโอ้ยเขาเรียกหลายชื่อเกิน
เอาชื่อเดียวนั่นแหละ
ชื่อเดียวชื่อชื่อจริงๆจิราพรเยื้องกลาง
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อชื่อบุญ
ชื่อเล็ก
บุญยืน
ยืนชื่อเล็ก
งวดนี้ขอให้ได้บุญียืนนะ
สาม สามีอยู่ที่ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์สาธุนะ
จริงๆชอบบ้านนี่กระเป๋าเดินทางอย่างนี้เลย
นายเห็นว่าซื้อเก้าเจ็ดอยู่หลายใบ
เออได้ที่บ้านได้ก็ที่บ้านก็ยังมีอยู่
อ๋อเก้าเจ็ดถ้าไปเลขล่างก็ไม่ได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะก็ขอให้มันออกรางวัลเลขท้ายสองตัวแล้วกันเนาะ
เอาเอาได้สองตัวก็ยังดี สองตัวก็เอา
เออสองตัวก็เอา
จะได้มาอีก
ครับผม เอฟ ซี surintv เดินทางมาจากโคราชบ้านเองครับ ก็ขอให้หมานนะครับเด้อ
ขอให้มันจะได้มาอีกเนาะ มาอีกแน่ๆแหละได้มาแน่นอนเลย
มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยดีใจหลาย ดูใจจน จนพูดไม่ออกอ่ะ
อืม รู้สึกตื่นตันใจเนาะไหนๆก็ได้มาได้แต่เห็น
<laughs> จ้า ไหนๆก็ได้มาอยากมานานแล้ว
ได้แต่เห็นแต่ในยูทูบ
อย่าเห็นแต่ในยูทูบ
วันนี้ได้เห็นแล้ว
จ้ะ ไอ้ดูวันหนึ่งหลายรอบจ้ะ
ขอบคุณครับแม่
จ้ะดูดูมากแท้ๆ
ครับ
โอ้ยไม่จุดก็ได้ดอกเนาะใช่เพราะว่าเองมาด้วยใจตั้งใจ
มาด้วยใจ ลมอาจจะแรงเนาะ
ลมแรง
บอกว่า
จะออกสังคมไม่มี
ชุดชุดเยอะนะฮะ
ชุดเยอะแต่รองเท้าหนูไม่มี
อืม ป้าแกก็พูดภาษาบ้านๆแล้วเนาะนางฟ้าที่ไหนจะไปออกสังคม หรืออาจจะอยู่สังคมสังคมบนสวงสวรรค์ก็ได้เนาะขายนะได้ครบไหมคะ
จ้าจ้า
ได้ครบไหมคะ
เดี๋ยวจะมา
คนนี้ได้สองใบ
ได้สองใบ
สองร้อยคนไหนได้เยอะคะอุ้ยคนนี้ได้ห้าร้อยหยิบใส่กระเป๋าเลย
ได้ได้สิบใบได้สิบใบได้สิบใบค่ะ
โอ้ได้กี่ใบคะ สิบใบได้พันหนึ่งโอ้คนนั้นได้เท่าไหร่คะ
ได้สิบใบ ได้หกใบค่ะ
โอ้แสดงว่าขายขายสู้คนนี้ไม่ได้เขามีเทคนิคเขามีเทคนิค
มาล้างงานนี่มาล้างนี่คนนี้ยังไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
เดินทางมาจากโคราช
มาตีสามมาถึงนี่ก็สว่างกินข้าวในบ้านหกล้อก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาลงทาง
อ๋อ ครับ แล้วแล้วมาแม่มาตรงไหนก่อน
แม่มาตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เหรอครับ
ร้องไห้ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้จูบลูกด้วย
อืม
แม่หอมลูกด้วย
ครับ แล้วนางฟ้าเขาอยู่ตรงไหนอะถ้าเขาอยู่ นางฟ้าไม่ใช่เขาอยู่บนฟ้าเหรอฮะ
จ้ะเขาบอกแม่แล้วค่อยไปอยู่บนฟ้าแล้ว
อ๋อ ครับ แล้ว มาเนี่ยเห็นเลข อะไรบ้างแล้วเลขในหลักกิโลไม่สนใจเหรอครับถ้างวดนี้เลขในหลักกิโลมาอีกไม่สนใจเหรอครับ
เขียนแล้วค่ะ
เลขมีสองสองหกมีแปดมีแปดมีเจ็ด
เขียนไปแล้ว
อ๋อเขียนไปแล้วมันเป็นเลขเกี่ยวกับหลักกิโลไหมครับ อ๋อครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าคุณพี่คุณพี่อะไรนะฮะ
ลอยค่ะ
คุณพี่ลอยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุห้าสิบสามแล้ว
อ๋ออายุห้าสิบสามปี ครับ ตรงนี้ก็เลขก็เห็นอยู่นะฮะ แปดเจ็ดเนาะ แล้วถ้าหกหกตีลังกา กลับมาเป็นเก้ามาจับกับเจ็ด
กะเจ็ดกะเจ็ดเก้าเลยเนาะก็ถือคอยที่เนาะ
จะ ก็ถือว่าถูกไหมแม่
เจ็ดเก้าก็ถือคอยที่ คอยนี่ได้รับที่โน่น
จะพึ่งอย่าพึ่งซื้อ ให้เขาร้องเพลงให้ฟังสักครึ่งเพลง
อ่าเออเอาลองอ้าว
อ่าถ้าร้องเพลงจะซื้อ
อ้าว
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ้าวร้องเพลงช้างมาแม่
ช้างมันเอาร้องหน่อยร้องหน่อย
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้าง พอแล้วเจ๊พอแล้วพอแล้วค่ะ
เออ อ้าวนี่ฮะ ถ้าร้องเพลงจะซื้อแล้วยิ้มด้วยยิ้มขอบคุณค่ะยิ้มนะความสุขที่เราได้แบ่งปัน
โอ้ เด็กถามอีกแล้วโอ้ยมันเยอะแยะ
ช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาว เอาวันนี้นะ ประธานมูลนิธิมาเองครับมาแจกตังค์ซื้อลอตเตอรี่ครับ
คนบ้าอยู่
ประจวบตายยัง
นะ
นี่แหละประจวบสอง
ประจวบสอง
ประจวบสองประจวบ
อืม
ชอบ
ชอบเนาะทำแล้วมีความสุขแต่ทำไปทำมาลอตเตอรี่
ไม่ ทำ ทำไป
ได้ตังค์
มันมีความสุขก็ทำไปเถอะ
ไหนนะถือมาล่ออีกแล้วแม่
หนูอยู่ตำบลผักไหมนะ
ว้าย
เอ้ย
เจ๊ถ้ารางวัลที่หนึ่งอย่าลืมหนูนะ
ไม่ลืมหรอก
ไม่ลืม
ตำบลผักไหมนะคะ
เหรอ
อยู่ที่ไหน
ตำบลผักไหม
เหรอ
คนนี้เคยขายรางวัลที่หนึ่งแล้วใช่ไหม
ที่ไหน
ยังไม่เคย
นี่ตอนวันนี้จะเคยจะขาย
อ๋อ
ค่ะวันนี้เราจะขายให้เจ๊เขา
อ๋อคนนี้จะขายนี่นี่เขาบอกว่าจะขายรางวัลที่หนึ่งให้เจ๊
โอ้
ค่
เขา
ไม่เป็นไรหรอกเวลาถูแล้วจะนำ
ะเลขหาม
เลขงวดนี้
กันมา
ก็ได้
มัน
เลขหาม
แล้วนี่ไง
หาม
จะมา
นี่ไงเลขหาม
มันหามมันหาม
เลข
นี่ไงนี่
นี่เลข
หามไหน
นี่
เจ็ดสองเจ็ดเนี่ย
โจขอได้ไหมโจจะซื้อเอง
โอ้
เฮ้ยเจ็ดไหนโชว์เจ็ดสองเจ็ดเลขหามอ่ะ
เนี่ย
เออสวย
มีเงินติดมาด้วยเห็นไหม
โอ้เจ็ดสองเจ็ด
ไม่หามนี่ละ
มันหามทั้งหน้าทั้งหลังเลยดูครับ
ไหน
นี่
เฮ้ยเลขแบบนี้น่าซื้อมีอีกไหมครับ
นั
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดถ้าลอตเตอรี่จะออกแบบนี้นะฮะเลขหามจะออกครับ
่นเห็นไหม ออกวันอะไรเนี่ยวันอังคารใช่ไหม
อาจารย์โอปโสบอกออกวันอังคารเลขหามครับ
เอาละ
โอ้โหเลขหามนะครับ
ได้มาแน่
มีอีกไหมครับเลขหามแบบนี้ให้ผมนะฮะ
แบบนี้ไม่มีอีกแล้วมันหมดแล้วค่ะ
ไหนเลขหามแบบไหน
หามแบบไหน
หกเก้าหกแปดสี่แปด
สี่แปด
มันมีอะไรที่แบบ
โอ้ยเดี๋ยว
เออ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
หามอีกแล้ว
มันไม่หามมันหามยังไง
มันหาม
มันหาม
หกสองหก หกสองหก
โอ้หกสองหกเอ้
อุ้ยสองหก
หกสองหกเอ
โอ้ยสองหดโอ้ย้
เอ็ม
ย
สองหด
เลขอะไรครับ เนี่ยครับแม่เห็นแค่ตรงนี้แม่จะซื้อเลขอะไรครับ
จะซื้อหมดเลย
ซื้อหมดมีอะไรบ้างแม่ มีอะไรบ้างครับแม่ สองสองหก
จ้ะ
เลขแปดแม่ซื้อเลขอะไรครับแม่
จะซื้อสองสองหกนี่แหละ
อ๋อสองสองมันจะออกเลยแม่แบบเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับทำไมแม่ไม่ซื้อเลขหกแปดล่ะแม่
ก็ซื้อหมดเลย
ถ้าหกแปดไปซื้อยังไงได้อีกเพราะว่าคุณละบอกหกแปด หกแปดงวดที่แล้วบอกสองแปดไปออกแปดแปดบอกหกห้าหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดไปออกแบบนั้นถ้าแม่ซื้อตรงๆมันจะถูกไหมครับ
ไม่รู้เลยแม่อ่านซื้อไม่ออกด้วย
อ๋ออ่านหนังสือไม่ออกแต่มองเห็นตัวเลขแล้วแม่เนาะ
จ้ะก็บอกแม่ว่าอย่าแต่มอง